Getfin Academy นะครับสร้างมาเพื่ออะไรนะครับคุณกัน
สร้างมาเพื่อเป็น
ครับ
community สำหรับ seller ของ Getfin เองทั้งหมดเลย เราจะเอาเทคนิค trick ต่างๆ คอร์สการเรียนการสอนต่างๆ
อืม
มาให้ความรู้กับ seller เพื่อเอาไปพัฒนาตัวเอง
ครับผม
ไปฝึกนะครับ เพื่อที่จะทำการไลฟ์ขายของ ไปยิง ad โฆษณา
อืม
ไปทำการรีวิว ไปทำการแชร์ เราให้เกิดรายได้ให้มากที่สุดกับ seller ของเรา
เพื่อนๆคนไหนยังไม่จอยกลุ่มนะครับอย่าลืมนะครับจอยกลุ่มเข้ามานะครับซึ่ง Getfin Academy เนี่ยก็จะมีหลักการเรียนการสอนเยอะแยะมากมายเลยจากกูรูทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับในนั้นนะครับมีข้อมูลของทาง Getfin นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับที่จะทำให้คุณนะพิชิตเงินแสนนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับใน Getfin Academy นะครับอย่าลืมจอยกลุ่ม
ครับ จะมาไขทุกคำถามของทาง
ครับผม
seller เลยครับ ไม่ว่า seller จะมีคำถามว่า เอ๊ะไลฟ์ไม่เป็น จะพูดยังไงทำยังไงถึงจะมีคนฟังพูดยังไงถึงจะขายได้
ครับ ครับ ครับ
ทำยังไงถึงจะมีความมั่นใจ
อ่า ครับผม
การพูดหน้ากล้องทำยังไง กล้องควรจะตั้งขึ้น หรือว่าจะนอนลง มีทุกคำตอบเลยครับ เพื่อจะมาบอก seller ตั้งแต่พื้นฐานจนคุณแบบขายได้เป็นขั้นเทพเลย
สำหรับใครที่เป็นนักขายแล้วยังไม่จอยก็รบกวนจอยเข้ามาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆนะครับที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังตลอดนะครับในเรื่องของการขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องทริคเรื่องหลักการเรียนการสอนอะไรเป็นเทรนด์ในการขายบ้าง
อืม อืม
อย่าลืมเข้าไปจอยกลุ่มกันนะครับถ้ายังไม่จอยนะครับจอยตอนนี้เลยนะครับส่วนคนที่จอยแล้วอย่าลืมแชร์กลุ่มนี้บอกใบบุญให้กับเพื่อนๆนะครับนั่นแปลว่าเพื่อนขายได้คุณก็ได้บุญนะครับ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะขายนะครับอย่าลืมสมัคร getfin dot me นะครับสำหรับรายการ GetfinTalk วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ